สีฟ้าว่าเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยนะครับ อยากให้มีกระบวนการในการตรวจสอบ อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่า เราไม่แน่ใจว่า มันมีบุคคลที่ อาจจะนะฮะเป็นข้อสังเกตนะครับ อาจจะไม่ได้รับที่สง่างามและบริสุทธิ์ยุติธรรม เพราะว่าเริ่มต้นตั้งแต่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยจะเป็นความสวยงามตั้งแต่ต้นทางนะครับ มันจะนำไปสู่ถึงคณะกรรมการในอนาคต และที่สำคัญก็คือว่าถ้า
เนี่ยมีมาไม่ครบนะคะ มีแปดร้อยแปดสิบสามนะคะ ผู้มีสิทธิ์ อยู่ในนี้เนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบสองท่านนะคะคำถามก็คือว่า จะมีการเลือกตั้งแล้วเนี่ยเกิดสมมุติเราเลือกไปแล้วเกิดคนที่ยังมาไม่ทันแล้วเข้ามาเนี่ยเราจะยอมให้เขาเลือกตั้งไหมเชิญค่ะ
เรียนท่านประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งครับสมาชิกสามัญทุกท่านครับ ขออนุญาตอย่างนี้ครับที่เคยนำเรียนว่า วันนี้เจ้าที่ที่ตรวจสอบนั้นได้ให้นำส่งเอกสารล่วงหน้า นะครับ นะครับที่รับมอบอำนาจอย่าเหมารวมทุกคนมาหลายสมัยแล้วครับขอบคุณครับ
ค่ะถ้าแล้วนะคะท่านที่มาช้าหลังจากนี้ไปขออนุญาตก็คือว่าถ้าไม่มีเหตุอันควรตัวนี้นะคะจะเป็นทางสภาอุตสาหกรรมทีนี้เจ้าหน้าที่ของสภาอุตสาหกรรมค่ะคือพี่เอคิดว่าต้อง
นะเปิดดูได้นะครับ ครับ มาดูพศอะไรครับ
เพราะในนี้ระบุไว้หนึ่งปีค่ะ
ทราบเป็นหนังสือแล้วนะครับตั้งแต่ปีบิน ถ้าสองเข้าเป็นสมาชิกใหม่พ้นสภาพไปแล้วนะ จริงๆอะผมไม่อยากพูดเพราะผมได้เขียนในห้องกรรมการแล้ว ผมเลยไม่อยากทักท้วงนะศึกษามาเรียบร้อยหมดแล้วตรงนี้ผมก็แจ้งในห้องประชุมเองทุกขั้นตอนเอาเงินสดจะจ่ายไม่ได้เพราะจริงๆแล้วมาเอาเข้ามาจริงมันไม่ได้
ขอใช้เวลาตรงนี้นิดนึงนะคะเพราะว่าไม่อยากให้การเลือกตั้งออกมาเป็นโมฆะนะคะดังนั้นขอให้ยึดตัวข้อบังคับระเบียบแล้วก็มติที่ประชุมเป็นหลักค่ะ
เรียนท่านประธาน นะ ย้อนกลับไปเลยครับจนถึงยุคของท่านใดท่านหนึ่งก่อนหน้านั้นก็ได้ ก็มีวิธีปฏิบัติแบบเดียวกัน เหมือนกัน
ขออนุญาตอย่างนี้ครับ เอ่อโดยธรรมเนียมปฏิบัติที่ส่วนมาก็ถูกท่านวิโรจน์ พี่ใหญ่ของเราก็พูดถูกครับแต่มันมีช่องทางออกข้างหนึ่งทางทางหนึ่งครับท่านขออนุญาตครับ คือโดยปกติที่ผ่านมานะครับขออนุญาตผมเคยเป็นรักษาการผู้อำนวยการสภาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเลขานุการสภา ขออนุญาตเรียนว่า ถ้าให้ชำระวันนี้ผมไม่ทราบนะครับว่าสมาคมไหนอยู่ฝั่งไหนเพราะผมอ่านมาผมยังไม่รู้จักหลายสมาคมผมไม่รู้สักสมาคมเพราะผมอยู่มาร้อยสองร้อยสี่สิบวันนี้ร้อยเจ็ดสิบกว่า เอาเป็นว่าอย่างนี้ดีไหมครับขออนุญาตเรียนเสนอว่าถ้าท่านชำระข้างหน้านะครับแล้วกลับเข้ามานะครับ โดยที่ประชุมใหญ่สามัญ รับรองครับ ที่ประชุมใหญ่สามัญคือสามารถแก้ไขข้อบังคับได้ด้วย นั่นคือเป็นเอกสิทธิ์ของที่ประชุมใหญ่สามัญว่าจะให้พี่น้องสมาชำระนะชำระวันนี้แล้วเข้ามาหรือถ้าท่านไม่ชำระท่านก็หมดสิทธิ์ไปเลยหรือเปล่าที่ประชุมใหญ่สามัญมีสิทธิ์รับรองได้อันนี้สามารถแก้ไขข้อบังคับได้อันนี้ลองลองเสนอ
ถึงแม้ว่าสภาจะเอกสิทธิ์ก็ตามแต่ว่าต้องไปลงในราชกิจจานุเบกษาก่อน นะครับใช้ไม่ได้ทันที เพราะนั้นที่ท่านจะรุ่มมารวยนะเราบอกแก้ข้อบังคับไม่ได้แต่ต้องบอกว่าขอให้เป็นสัตยาบันได้ไหม ให้สัตยาบันรับรองว่าที่จะทำการต่อไปนี้ ยอมติดคุกด้วยกันทั้งหมด อะไรเงี้ย ทำผิดไปแล้วเนี่ยยาวไหมอย่างนี้จะจบ เออเพราะว่าให้สัตยาบันนะทุกคนให้สัตยาบันนะ รับรองนะไม่ใช่แก้ไขก็แก้ไขว่ายังใช้ไม่ได้ต้องลงราชกิจจาด้วย นะครับเอายังไงตอนนี้ต่อต่อไปก็ยกก็ก็ยกมือกัน
ตั้งแต่ข้างนอกแล้วเพราะระเบียบมันก็มีอยู่แล้วมันต้องมีระเบียบแล้วควรจะยึด ยังไงข้อบังคับเราต้องยึดตามนั้นครับไม่งั้นมันจบยาก แต่ในเมื่อมันที่อ้างถึงของเก่าผมไม่ทราบนะแต่ว่ามันควรจะเริ่มตอนนี้แล้ว ควรจะทำเหมือนที่ทางคุณอินทรีว่าผมเห็นด้วยที่ว่าจะ ให้โอกาสว่าครั้งนี้ถ้ามติออกมาว่าโอเคเราให้โอกาสว่าใครที่มีชื่อรายนี้ยังไม่ได้ทำมาตรฐานว่าควรจะเริ่มกันใหม่ นะขอบคุณครับ
เอ่อท่านประธานที่เคารพครับ ก็ไม่ต้องห่วงนะไอ้เรื่องติดคุกนะฮะผมคิดว่าพวกเราคงไม่ทำให้พวกเราติดคุกนะฮะ ผมสุรวัฒน์อัครวรมาศนะฮะวันนี้ในฐานะเอ่อสมาชิกสามัญคน เอ่อขออนุญาตถามเจ้าหน้าที่นะเมื่อกี้มีกี่รายนะที่ที่ ฉะนั้น ผู้ใดที่เราจะตัดสิทธิ์ มันต้องผ่านคณะกรรมการก่อนถึงแม้ว่าจะทำผิดอะไรบางอย่าง แต่ถ้าเกิดจะให้ ตัดตัดเขาออกจากตัดเขาออกจากความเป็นสมาชิกวิธีว่า สิบหกรายนี้ ไม่มีสิทธิ์ที่จะมา มาลงคะแนนใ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 นลักษณะนี้โดยโดยให้โดยให้สมาชิก
วยและดูดีที่สุดที่ทุกท่านเสนอมาเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้นะครับต่อไปนี้ถ้าไม่ได้ปุ๊บเราแก้ข้อบังคับแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนอย่างเงี้ยไม่มีใครก็ทำในโลกการสภานิติบัญญัติทั่วโลกที่ไหนก็ออกกฎหมายแล้วก็บอกว่าถ้าขัดข้องปุ๊บจะเปลี่ยนเลยอย่างเงี้ยทำไม่ได้แต่ในข้อบังคับมันเขียนไว้อย่างหนึ่งครับว่า เงื่อนไขการหมดสมาชิกสภาพเนี่ย มันอยู่อย่างนี้ครับข้อสองนะครับเขาบอกสมาชิกที่ค้าง ชำระบำรุงประจำปีซึ่งเหรัญญิกได้แจ้งทราบให้เป็นหนังสือแล้วไม่น้อยกว่าสองครั้ง ผมไม่ได้แจ้งครับ เพราะเงื่อนไขนี้ครับในเมื่อไม่มีการแจ้ง ยังไม่ถือว่าและเมื่อสมาชิกนั้นค้างชำระ ให้สมาชิกนั้นถือขาดเพราะฉะนั้นถ้าเหรัญญิกไม่ได้ทำไป สมาชิกเขาก็ยังไม่ขาดเพราะมันอยู่ในเงื่อนไขตรงที่แจ้งหรือไม่แจ้ง ผมว่าทางนี้เป็นทางออกที่ดี
คือทางเจ้าหน้าที่สภาก็ได้ทำหนังสือยื่นไปอะไรทุกสิ่งทุกอย่างตามกระบวนการเรียบร้อยแล้วเขาก็ไม่มาก็จบไปแล้วก็ตอนนี้เราเหลืออีกหนึ่งที่มาเนี่ยเขาก็ตั้งใจ เขาก็มีความประสงค์ที่จะมาใช้สิทธิ์ของเขาเขา
จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ สี่พันบาท
จ่ายจ่ายแล้ว
เด็ดขาดเลยพี่
ตรวจสอบกันมาก็ปรากฏว่า ไม่ไม่ได้รับหนังสือนะครับ อันนี้อันหนึ่งนะครับ แล้วก็ เข้าใจว่า จ่ายแล้วนะครับ เมื่อกี้มามาหน้างานนะครับ ก็พยายามจะจ่ายพอดีเน็ตล่มนะครับ ตรงนี้ผมก็เพิ่มเติมนิดนึงครับว่า
ถ้าสมาชิกยังไม่ขาดสมาชิกภาพให้มาจ่ายหน้างานได้ แต่ตามข้อบังคับเมื่อกี้เนี่ย คุณต้องจ่ายภายในสามสิบมิถุนาเพราะฉะนั้นปฏิทินตามที่ข้อบังคับเขียนไว้ว่าสิ้นปีปฏิทินหลังจากนั้นอีกหนึ่งร้อยแปดสิบวันก็คือสามสิบมิถุนายนวันสุดท้าย ถ้าเราเล่นกันอย่างนี้คือข้อบังคับเขียนหมดแล้วครับนั้นหมอใหญ่หมอ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลก็ทำอะไรเดียวใช่ไหมครับถ้ามาแล้วก็ชำระหน้างานได้แต่ถ้าครั้งสองปีติดต่อกันแล้วเนี่ยยังไงก็ ผมรู้ว่าท่านไม่มีสิทธิ์ที่จะบอกใครไม่มีสิทธิ์ขาดคุณสมบัติแต่ท่านก็เลือกตั้งไม่ได้ถ้ายังมีเป็นตัวตัวตัวตั้งเลยเพราะว่ามติกรรมการเนี่ยออกมาแค่
จังหวัดสงขลานะครับ เอ่อจะ เพราะวันนี้ไม่ได้เจกตกข้อบังคับ อันนี้กลายเป็นว่า
อยู่หรือไม่ ส่วนการที่จะเป็นสมาชิกด้วยข้อบังคับอะไรด้วยการมติอะไรต่างๆเนี่ยขอให้เป็นเรื่องของสภาอุตสาหกรรมค่ะ ไม่งั้นมันจะเดินไปไม่ได้นะคะ เชิญค่ะพี่
ตรงแล้วผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นเพราะเราก็ไม่ได้เดินไปไหน มัน คำคนละคำพูดแค่นี้มันไม่จบหรอกครับผมอยากให้เริ่มกันใหม่ก็อนุโลมในเมื่อเขาจ่ายครบแล้วก็ ยกผลประโยชน์ให้จำเลยไปเลยแล้วก็เลือกกันเลยรับรองได้ถ้าลื้อกันจริงๆมันลื้อยาวเนี่ยมันก็ผิดมาตลอดอ่ะ ผมไม่เชื่อหรอกว่าทำถูกอ่ะแต่มติทางกรรมการเขาก็มีอำนาจในส่วนกรรมการเขา